วันนี้ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปในพิธีบวงสรวงและรำสดุดีท้าวสุรนารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา โดยมีนายวิเชียร จันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ อธิบดีผู้พิพากษาภาคสาม แม่ทัพภาคที่สอง ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา และประชาชนชาวโคราชเฝ้ารับเสด็จ การนี้ทรงวางพานบายศรีและพระราชทานผ้าสบายให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เพื่ออัญเชิญขึ้นห่มอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เข้าเฝ้าถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย พร้อมทั้งกราบทูลรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดพิธีบวงสรวง และรำสดุดีท้าวสุรนารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเบิกผู้มีจิตศรัทธาถวายเงินโดยเสด็จพระ กุศลตามพระราชอัธยาศัย เข้าเฝ้ารับพระราชทานของที่ระลึกจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ราย จากนั้นคณะนายอำเภอเข้าเฝ้ารับพระราชทานผ้าสบายเพื่อนำไปเปลี่ยนให้อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี ประจำอำเภอทั้งสิ้น สามสิบสอง อำเภอในจังหวัดนครราชสีมา โดยมีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา กราบทูลรายงานประวัติความเป็นมาของการรำบวงสรวงท้าวสุรนารี การนี้ทรงทอดพระเนตรการรำบวงสรวง สดุดีท้าวสุรนารีวีรสตรีผู้กล้าหาญ ซึ่งมีสตรีชาวโคราชจำนวน สี่พันสี่ร้อยสิบเจ็ด คน แต่งชุดไทยบรมพิมานสีน้ำเงิน คาดสบายทอง หล่อล้อมดวงใจเป็นหนึ่งเดียวร่วมรำบวงสรวงถวายราชสดุดีอย่างยิ่งใหญ่ อนึ่ง งานฉลองวันแห่งชัยชนะท้าวสุรนารีนี้ จังหวัดนครราชสีมาได้จัดขึ้นเป็นประจำระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ถึงวันที่ สาม เมษายนของทุกปี รวม สิบสอง วัน สิบสอง คืน เพื่อรำลึกถึงวีรกรรมอันกล้าหาญที่ท้าวสุรนารี หรือคุณย่าโม ที่ได้รวบรวมคนไทยหลายร้อยคนจับอาวุธขึ้นสู้รบ กอบกู้เมืองนครราชสีมา จากผู้รุกรานด้วยความเสียสละกล้าหาญจนได้รับชัยชนะ เมื่อความทรงทราบใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า โปรดกระหม่อมสถาปนาคุณหญิงโม ให้ดำรงฐานันดรศักดิ์เป็นท้าวสุรนารี เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ และพระราชทานเครื่องยศทองคำประดับเกียรติ เป็นบำเหน็จแห่งคุณงามความดี ชาวนครราชสีมาจึงร่วมจิตและน้อมใจกัน ก่อสร้างอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี ขึ้นณบริเวณหน้าประตูชุมพล จังหวัดนครราชสีมา แล้วนำอัฐิท้าวสุรนารีบรรจุไว้ โดยสร้างเสร็จเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และได้มีการจัดงานสมโภชเป็นประจำทุกปีสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน
สทนราชสีมาตราบสิ้นดินฟ้า มันสมัคร จะจงรักภักดีไทย ขอสองพระองค์ทรงปราโม ทจรุนน โรจแจ่มจรัส นิรติสัยยิ่งพระยศ ทำรงไทยเกียรติเกรียงไกร เนืองนองชาวโคราชทั้งพงถวาย